เก่งนักแต่รับความจริงไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นคะ หลังจากที่มีกระแสโซเชียลออกมาว่า นครวัดนะทุกคนค่ะ จุดกำเนิดก็คือคนสยามหรือว่าคนขอมหรือว่าหลายๆ ชนเผ่านะคะ ที่เขาสร้างขึ้นมานครวัด แต่ว่าไม่ใช่ชาวเขมรหรือว่าชาวกัมพูชาที่เขาเรียกกัน แล้วที่สำคัญคือจากกรณีก่อนหน้านั้นนะคะทุกคน ที่มีชาวกัมพูชาคนหนึ่งบอกว่าเธอไม่ชอบให้คนไทยนี่เรียกเธอว่าเขมร ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดี สบายดีเด้อ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านจ้า บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า
ขอฝากบอกคนที่ไปสำรวจภาษาไทยกับกัมพูชาค่ะ ทำไมต้องเรียกชาติหนูเขมรเขมรน่ะ โอเค ขอโทษนะ พอดีหนูพูดภาษาเสียมไม่ชัดอะ โกรธไหม ยังไง รู้สึกยังไงบ้าง หนูเรียกเสียมอะ เรียกกัมพูชา กัมพูชาสิคะพี่ ทำไมต้องเรียกเขมรเขมรน่ะ มันไม่เพราะ นายเป็นคนไปสำรวจภาษาไม่ใช่เหรอ แล้วไม่รู้ความหมายจะมาพูดมาสะเอะทำไมคะ เนี่ยตอนนี้หนูอยู่เสียมนะ ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยค่ะ แล้วพูดนี่ไม่ใช่พูดภาษาไทยนะ พูดภาษาเสียมค่ะ ขอโทษนะ อย่าโกรธหนูค่ะ พูดดีๆ แบบพูดแบบให้ดูฟังดีหน่อยก็ได้นะ แล้วมาสะเอะตัวเองว่าเป็นคนสำรวจภาษาไทยกับกัมพูชา ทำไมไม่เรียกกัมพูชาคะ เรียกเขมรเขมรอย่างนี้เลยเหรอ
ทุกท่านคะ แค่นี้เนาะ จากที่เรียกกันแค่นี้ คนชาวเขมรหรือว่าชาวกัมพูชายังไม่ชอบนะคะ ที่ไทยพูดขนาดนี้ แต่ถามจริงเถอะค่ะ ในฐานะที่เป็นคนลาวนะคะ ขอถามกลับไปว่า แล้วสิ่งที่คนชาวเขมรนะคะ ได้เคลมวัฒนธรรมหรือว่าอะไรต่างๆ ของคนไทยไปอะ ถามว่าคนไทยเขาจะไม่รู้สึกโกรธหรือว่าไม่รู้สึกเสียใจบ้างเลยเหรอ แค่คนไทยเรียกคุณเท่านี้ว่าเขมรหรือว่าไม่ใช่แค่คนไทยค่ะ โดยที่คนอื่นเนาะ เพื่อนบ้านก็เหมือนกัน โดยเฉพาะนะ ทุกคนก็คนลาวเนาะ ก็ยังเรียก จริงค่ะทุกคนค่ะ คือเขารู้กันอยู่แล้ว และคำว่าเขมรเนี่ย คือก็เป็นเผ่าพันธุ์ของเราเอง ทำไมเราต้องโกรธ อันนี้คือไม่เข้าใจ แต่ในความคิดของคนไทยนะคะ คือเขาจะบอกว่า จะเรียกเสียม เรียกสยาม เรียกไทย เรียกโยเดีย ก็เรียกได้หมดจ้ะ คนไทยรู้สึกเฉยๆ เพราะเรารักบรรพบุรุษของเรา นี่ค่ะ คนที่มีความคิดบวกและความคิดสร้างสรรค์ เห็นไหมคะ พอเมื่อสาวเขมรคนนี้ ไม่อยากให้เรียก เพราะว่าเราไม่ชอบนะคะ ทุกท่านค่ะ แต่คือความจริงก็คือความจริงค่ะ อย่างเช่นเนาะ นครวัดนะคะ บางท่านบอกว่า จะมีอยู่เลยในประวัติศาสตร์ หรือว่าในผลิตภัณฑ์ก็จะเห็นว่าสยาม สยามถ้าแปลว่าสยาม ก็แสดงว่าไทยสิคะ เชื่อไหมคะ ไทย ลาว พม่า กัมพูชา ทุกท่านค่ะ ก็มาแถบนั้น โดยเฉพาะลาวอีสาน ก็ยังมีเลย คนไทยแท้ๆ ก็ยังยอมรับเลยว่ารากเหง้าคนอีสานบรรพบุรุษแต่ก่อนก็คือลาว ก็คือคนลาว เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร จงภูมิใจในรากเหง้าของตัวเอง เห็นไหมคะ มีใครบ้าง คนอีสานนี่ภูมิใจมากเลย แพรวาไม่เคยเห็นคนอีสานท่านไหนเลยนะทุกคน ที่ ดูถูกคนลาว หรือถ้าหากว่าเป็นคนลาวเนี่ย เขาจะไม่พูดดูถูกเลย จริงๆ แพรวานี่อยู่กับคนอีสานมาเยอะมาก ทุกท่านค่ะ ขนาดเจ้านายเนี่ย ที่อยู่ประจำเนี่ยก็ยังเป็นคนที่ขอนแก่น กลับมาจากขอนแก่นแค่ไม่กี่วันเนี่ย น้องที่อายุแค่ 4-5 ปีเนี่ย พูดลาวใส่แพรวาจ้อยๆ บ่ได้เด้อ บ่ได้เด้ออยู่ทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็ยังภูมิใจในความเป็น ความเป็นคนอีสานและความเป็นที่แบบว่าแต่ก่อนอะพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็คือเป็นคนลาว ก็คือไปได้แฟนได้เมียทางฝั่งลาว ก็คือเป็นญาติวงศาคณาญาติกันน่ะ เห็นไหมคะ บรรพบุรุษเราแต่ก่อนเขาก็ยังไม่เคยว่า ยังไม่เคยแบบว่าจะให้เรียกยังไง ขนาดกลับไปบ้านเนี่ยก็คือลาวอีกคือกันนี่แหละ แค่ลาวอีสานกับลาวแท้ๆ เพิ่นก็เว้าแบบนี้นะคะ ทุกท่านค่ะ อันนี้คือไม่เสียใจเนาะ แต่ บอกว่าโกรธมากที่คนไทยมาพูดแบบนี้ แล้วก็พยายามที่จะไม่ยอมรับนะคะ ทุกท่านค่ะ จะพยายามไม่ยอมรับ แล้วเขาบอกว่า เรียกเขมรไม่ได้เพราะอายหรือรังเกียจ เขาบอกว่าชาติพันธุ์ตนเอง เราคนไทยยินดีให้คุณเรียกเสียมสยามหรือเสียมกุล สุดท้ายแต่คุณจะเรียกเลย เราภูมิใจและยกเทิดทู หัวเทิดทูบูชานะทุกคนบรรพบุรุษของเราด้วยซ้ำ นะคะเขมรเป็นคำที่แสดงให้เห็นถึงตัวตนคนเชื้อชาติสัญชาติส่วนกัมพูชา แสดงถึงดินแดงอาณาจักร นะทุกคนค่ะนี่เลยคือคนไทยจะคอมเมนต์บอกนะทุกคน ไหนคุณบอกว่าคุณภาคภูมิใจนักหนากับความยิ่งใหญ่ในอดีตของ ชาวเขมรคำว่าเขมรเกิดขึ้นมาก่อนคำว่ากัมพูชาเกือบ ทั้ง บรรพบุรุษไปศึกษาและควรศึกษาเป็นอย่างยิ่งแปลกมากในโลกนี้มีเพียงสองชาติเท่านั้นที่รังเกียจ ชนชาติตัวเองนะคะทุกคนค่ะเอาจริงๆนะแพรวาบอกเลยว่า ในฐานะที่ เป็นคนคนหนึ่งนะทุกคนขอยอมรับเลย ถ้าใครจะเรียกเราว่ายังไง ทำงานในไทยเราขอชื่นชมคนไทยขอชื่นชมในความเป็นไทยที่เขารักและสามัคคีในความมีน้ำใจรักใน ความที่แบบว่าบรรพบุรุษเผ่าพันธุ์เขาไม่เคยแบบเราจะได้เห็นเลยว่าในละครไม่ว่าจะสร้างจากละครหรือในชีวิตจริงนะคะคนไทยเขาเคารพบูชาและเทิดทูให้เกียรติ บรรพบุรุษของเขาจริงๆจริงๆทุกท่านค่ะจริงๆเลยเป็นเรื่องที่จริงๆรู้เลยว่าถ้าเจอคอมเมนต์แบบนี้แพรวาอ่านแพรวาเชื่อ 100% ทุกท่านค่ะอันนี้คือเชื่อจริงๆไม่ได้อะไรเลยขนาด ยกตัวอย่างเลยว่า เราจะเป็นยังไงนะคะ แล้วคอมเมนต์ท่านนี้บอกว่ากว่าเราจะมาเป็นไทยเราภูมิใจในสยามกุลเสียมสยามและประเทศไทยการที่ภาคภูมิใจในบรรพบุรุษนะคะทุกคนภูมิใจในชาตินั่นคือสิ่งที่ยืนยันที่ทำให้เราเป็นชาติที่สง่าและยิ่งใหญ่อย่างทุกวันนี้ส่วนกลุ่ม ชนชาติที่ไม่ภาคภูมิใจในตัวเองคอยแต่จะเคลมของคนอื่นเป็นของตัวเองทั้งอาหารทั้งเครื่องแต่งกายนั่น แสดงให้เห็นว่าบุคคล นั้นไม่ภูมิใจในชาติตัวเองหรือรังเกียจชาติตัวเอง นั่นทำให้ชาติตัวเองหมดหนทางและไม่ค่อยที่จะเจริญเห็นไหมคะทุกท่านค่ะเนาะ หลักฐานปรากฏชัดเจนทุกท่านค่ะแพรวาไม่อยากจะพูดเยอะและแพรวาก็เชื่อเลยว่า ต้นปลายสาเหตุเนี่ยแพรวาอาจจะไม่รู้ชัดนะคะอาจจะไม่รู้ลึกรายละเอียดแต่สิ่งที่ชาวเขมรหรือว่าชาวกัมพูชาออกมา ตอบโต้หรือว่าออกมาพูดออกมา แสดงตัวว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิด ในไทยหรือว่าที่ไทยเขาทำไทยเขาสร้างและวัฒนธรรมต่างๆ ยุคสมัยแต่ก่อน ทุกท่านค่ะ บอกว่าเริ่มมาจากนครวัด แต่เชื่อไหมว่า <laughs> นครวัด ก็คือ คนสยามเป็นคนออกแบบนะคะพี่น้องคะชาวสยามเป็นคนออกแบบ แต่ว่าผู้ที่ทำก็คือชาวกัมพูชาหรือว่าชาวเขมรนั่นเอง จริงๆแล้วนะทุกคนในฐานะที่เป็นคนลาวนะ ขอพูดนิดนึงว่า เรื่องนี้ก็ไม่รู้ลึกรายละเอียด แต่แพรวาเชื่อเลยว่าหลักๆ คือ แพรวาก็จะได้ยินมาตั้งนานได้แหละว่าชาวเขมร ก็เหมือนไม่แตกต่างจากคนที่หลายๆ คนเรียกว่าคนลาวลาวลาวยังไงก็คือลาว ไม่มีวันที่จะเปลี่ยนไปอย่างอื่นได้ เราก็ภูมิใจในความเป็นลาว ภูมิใจในความเป็นลาวที่ยังไง เราก็เกิดมาเป็นคนลาวทุกท่านค่ะยังไงเราก็เกิดมาเป็นคนลาว เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ สัญชาติลาว เชื้อชาติลาว แต่ว่าสิ่งที่เรารักเราชอบในความเป็นไทย อันนี้คือสัญชาติ ศาสนา สัญชาติเนี่ยทุกคนเปลี่ยนได้แต่เชื้อชาติเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้นะคะ ทุกคนค่ะ ต่อให้แพรวาจะเปลี่ยนสัญชาติมาเป็นคนไทย เป็นชาวเขมร เป็นชาวกัมพูชา ชาวพม่าอะไรก็แล้วแต่ แต่เชื้อชาติแพรวาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้เนาะสัญชาติเนี่ยมันจะมีอยู่ในบัตรประจำตัวของเรา เราเป็นสัญชาติไหนเราก็สามารถเปลี่ยนได้ แต่เชื้อชาติเนี่ยทุกคนแพรวาก็รู้ว่าแพรวาเกิดในเชื้อชาติลาว พ่อแม่ก็ลาว ทุกคนลาวแท้100%แต่มาทำงานในไทย แพรวาก็รักในความเป็นไทย รักในวัฒนธรรม รักในการมีกฎระเบียบ มีความขยันหมั่นเพียร มีความคือเอาจริง ๆ เลย แพรวารักในวัฒนธรรมของเขา รักในการทำมาหากินทำความขยัน พูดง่ายๆคือรักทุกอย่างที่เกี่ยวกับคนไทย แต่จะให้แพรวาลืมถิ่นกำเนิดของตัวเอง แพรวาคงไม่ลืมค่ะ ต่อให้เขาจะคอมเมนต์เรียกว่าคนลาวอย่างโน้นอย่างนี้ แพรวาเชื่อเสมอว่า ยังไงเขาก็มีทั้งดีและไม่ดี ไม่ว่าจะคนชนชาติไหนเชื้อชาติไหน จงภูมิใจในบรรพบุรุษ หรือว่าในชนชาติของตนเอง ทุกท่านค่ะ แต่พอเราโตมาเราเป็นผู้ใหญ่เราต่างจากความชอบที่ไม่เหมือนกัน อันนี้เราก็ต้องยอมรับนะคะ ทุกท่านค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องหนึ่งที่อยากให้ชาวเขมรได้รู้นะคะว่า จริงๆแล้วคนที่เหยียดเราได้อะไม่มีใครหรอก นอกจากตัวเราเอง นอกจากใจเราเอง เท่านั้นเอง แพรวาทำกระแสดราม่าเกี่ยวกับ ลาวไทย หรือว่าเกี่ยวกับหลายๆ คน มีคนมาคอมเมนต์ด่าโน่นนี่นั่น ลืมกำพืดนู่นนี่นั่น ถามว่าจิตใต้สำนึกเราเป็นยังไง เรารู้ดีค่ะทุกคนค่ะ เราชอบในประเทศไทย ชอบการเป็นอยู่ของคนไทย ชอบในการมีระเบียบวินัย ในความขยันหมั่นเพียร ในความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เชื่อเลยว่าในโลกใบนี้ไม่มีประเทศไหนที่สะดวกสบายแล้วใจดีเท่ากับไทยนะคะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้พี่นี้นะคะ แพรวาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะ รับชมรับฟังแล้วนะคะ มีความคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อจ้ะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ